สวัสดีครับ ผมชื่อเสียงเชื่อมงอบางกะปิครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ฮะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอสมหมาย
มีใครไปเป็นผู้เฝ้าซ้อมไฟต์นี้
ก็พวกพี่ๆเขา
อืม พวกพี่ที่อยู่ในค่ายช่วยกัน
ใช่ฮะ
ตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดฮะ
เราสูงเท่าไหร่ละ
น่าจะร้อยเจ็ดสิบห้าได้
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
เออห้าสิบเจ็ดฮะ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ขวาทำมวยสไตล์เข่าฮะ
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรคีรี เคยต่อยเขาไหม
ครับ ยังไม่เคยฮะ
ครั้งแรกเลย แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขามายัง
ฮะ ก็ก็ดูมาบ้างฮะ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยเข่าเหมือนกัน
เข่าเหมือนกันเลยโอ้แล้วเข่าชนเข่า
ครับ
แล้วเรามีอาวุธอะไรเสริมมาไหม
ก็ก็มี
มีอาวุธอะไรมาเสริมวันนี้
มีมีหมัดกับศอกนิดนึง
มีหมัดมีศอกมาเสริมขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
แล้วล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ที่นี่
ที่หาอากาศนี่วันนั้นต่อยกับ
กับอืมอาปาเช่
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะ
ชนะ
พลิกชนะมา
อืมคะแนนใช่ไหมวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับผม ก็ร้อยสิบเก้าอีกแล้ว
ก็คือเวทนี้เลย แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ใช่ ก็มา
เกินหรือขาด
เกิน เกินจุดสองฮะ
ก็คือเหมือนมาขยับร่างกายนิดนึง
ใช่ฮะ
ไม่สบายสบายอยู่แล้วนะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ก็มันร้อยเปอร์เซ็นต์ดี
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่ครับ
วันนี้พอมาชนะกับค่ายเนาะ
ครับ
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
เราคุมมาสักประมาณสามกิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณหกสิบสาม
เราคนจังหวัด
ชลบุรี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ขอฝาก FC ทุกคนที่อยู่ชลบุรีฝากเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่
ครับผม
พอมาชนะกลับไปฝากนะ
ครับ
อ่ะขอให้น้องโชคดี ขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ่าน้ำตัวพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรคีรีพักรถเจ็ดเจ็ดครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ยี่สิบมัน
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ของเซเว่นฟาร์มครับ
อยู่ที่จังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมครับอยู่ได้
มีมาราชัยครับพี่ๆในค่ายครับ
พวกพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
อีกมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอห่วงเชื่อม ไม่เคยต่อยกันเลยไฟต์แรกนะ
ไม่เคย
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ครับ
เขามวยสไตล์
ไม่เข้าครับ
เข่าแล้วเราก็เข่า วันนี้เข่าชนเข่าเลย แล้วเรามีอาวุธอะไรมาเสริมไหม
เราดูเวทีครับ
แต่มีมาแน่นอน และล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ราชดำเนินครับ
ล่าเดินวันนั้นต่อยกับ
ระฆังทองครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน้องครับ
ชนะน็อกมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สี่วันนี้มาต่อยร้อยสิบเก้าเองเนาะโอ้ยทำไมมันลงมาเยอะจังวันนั้นปล่อยไปต่อย
ครับ
อ๋อ วันนี้มาร้อยสิบเก้านี่เวทเราเลยไหมแล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
เกินนิดหน่อยครับ
เกินประมาณเท่าไหร่คิดว่าเมื่อกี้เมื่อเช้า
ตอนนะครับ
ปอนด์หนึ่งอันนี้ก็เหลืออีกชุดหนึ่งเหลือประมาณเท่าไหร่อ๋อก็คือเดี๋ยวมาวิ่งอีกนิดนึงนะ
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
น้อยครับ
เต็มร้อยนะ สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
สี่กิโลครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละ
สี่สิบห้าครับ
เราคนจังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมทำเต็มที่ครับ
อ่า วันนี้ขอให้น้องโชคดี
ครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวได้หลุด.